เช้าเช้าชาวบ้านก็มาใส่บาตร เนื่องในงานทอดกฐินครับ
นะครับแจ้ง ยอด
ทอดกฐินบ้านทึเจริญตำบลหนองเทพอำเภอโนนนารายณ์จังหวัดสุรินทร์นะครับผม
การโอนเข้าบัญชีนะครับของ พี่น้องทางภาคใต้นะครับซึ่งนำโดยคุณเกษียณ วงมานะครับหรือว่าลุงเฟื่อง
เช้าเช้าเขาก็มาใส่บาตรกัน
เนาะ เพิ่นได้นำซองนะครับไปแจกจ่ายพี่น้อง
กล้วยก็สุกพอดี
พี่น้องฟังเขาหลักนะครับ ซึ่ง ตำบลปากหมากอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์เนาะ โอนเข้าบัญชีวัดทั้งหมด หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบเก้า บาทนะครับ ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับ คุณ ลุงเปลือกเนาะ ที่ได้ ปีที่แล้วนะครับก็เพิ่นก็ได้ปักเฮ็ดกฐินนำมาทอดบ้านเฮานะครับก็ได้เงินเข้าวัดอยู่ก็ประมาณแสนกว่าคือกันนะครับ
ต้นกฐิน